ยังไม่หายดีเลยน้องปวดขาครับนะ พยายามจะบีบนวดให้ตัวเอง น้องปวดขา น้องมารักษาตัว ส่วนมากจะช้างบนเขานะครับ ช้างบนเขา มารักษาอยู่ที่ลำปาง พลายถางก็อยู่นะครับพลายถางแต่ เขา จะอนุญาตไม่อนุญาตนั้นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าสอบถามแล้วอยู่ด้านบนนะครับห่างตรงนี้ประมาณสองกิโลได้ เขาจะปล่อยอยู่ในป่านะครับตอนเย็นก็จะกลับมานะครับสำหรับพลายถาง ที่หลายท่านถามหา